คลิปนี้นะครับ มัดรวม Honda HR-V ตัว หนึ่งจุดแปด มีทั้งตัว อาร์ เอส ตัว อี แอล แล้วก็ตัว E พี่ๆคนไหนสนใจที่อยากได้ตัว SUV นะครับ ที่เป็นตัว HR-V ของ Honda ค่าย Honda มารับชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส ท็อปสุดนะฮะคันนี้ อี แอล ก็ท็อปเหมือนกันนะ ไมล์แสนเดียวด้วย คันนี้ราคาดีนะครับ ตัวนู้นนะฮะเป็นตัว E นะครับ ได้สเกิร์ตมารอบคันแล้วนะฮะ ในคลิปนี้ผมจะพาพี่ดูทุกจุดเลยนะครับ ภายนอกภายในความสะอาดสะอ้านนะฮะ ก็พาดูทุกมุมเลย พี่คนไหนที่กำลังมองหาตัว HR-V ไว้ใช้งานอยู่ผมมัดรวมให้แล้ว ถ้าสนใจคลิปนี้อย่าพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือสองเกรด A by ปานเพชรยนต์นะฮะ วันนี้มัดรวม HR-V นะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมเลย ทั้งตัว อาร์ เอส นะฮะ ตัว อี แอล แล้วก็ตัว E ราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนนะฮะ ไมล์ก็ประมาณ หนึ่งแสนเท่านั้นเองนะฮะ พี่ๆคนไหนกำลังมองหาอยู่นะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดแปดพัน เท่านั้น ใครสนใจอยู่นำสีดำนำสีเทาดำมาให้ได้รับชมกัน ปีใหม่ๆ ปี สิบแปด นะฮะ ปี สิบหก ก็มีนะครับ ใครสนใจคันไหนสามารถจิ้มเลือกได้เลยนะฮะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการจากญี่ปุ่นแบบ Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคันแรกเนาะจะเป็นคันฝั่งนู้นนะครับต่อตัวเริ่มจากตัวตัว E อี แอล แล้วก็มาตัว อาร์ เอส นะครับ ตัว อาร์ เอส เนี่ยราคา ห้าแสน กว่าเท่านั้น ตัว E นะครับ ตัวนี้ราคาจะถูกที่สุดเลยนะครับ ในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์นะฮะ แสนเจ็ด นะครับผม แล้วก็บอกเลยภายในก็น่าใช้นะครับ ได้ปี สองพันสิบ อ่า สองพันสิบแปด นะ คันนี้นะครับยังปีใหม่อยู่ รถค่อนข้างสวย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ปลายเท่านั้นฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย รถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคัน เอามานำเสนอให้พี่ๆได้รับชมกันนะฮะ คันนี้เป็นตัว E ปี สิบแปด นะครับผม รถสวย มาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆครับ เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงครับ ชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะ ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวเป็นโปรเจคเตอร์เลนมาแล้วนะฮะแบบเป็นโฉมปี สองพันสิบแปด ที่สำคัญ คันนี้ได้สเกิร์ตมารอบคันแล้วครับพี่ๆสวยมากนะฮะใครที่มองหาอยากเอาไว้ใช้งานนะครับคันนี้เป็นตัวที่น่าใช้อีกหนึ่งตัวเป็นตัว E นะครับได้ล้อแม็กนะฮะเป็นแม็กสปินเดอร์มาแล้วนะครับผมตัวนี้แม็กแท้ด้วยนะใครสนใจเข้ามาดูตัวรถได้นะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกแบบนี้โป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มสเกิร์ตด้านข้างมีมาให้ที่สำคัญนี่กันศาสตร์ยาวมาถึงนี่เลยนะครับดูด้านหลังอขออภัยดูภายในนะครับพวงมาลัยได้เป็นหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control มีมาให้แบบครบเซตได้ paddle shift มาให้แบบนี้ตัวนี้ได้ปี สองพันสิบแปดนะฮะหน้าจอ touch screen มีมาให้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้เป็น push start smart entry มาแล้วนะครับแอร์ดิจิตอลออโต้นะครับเกียร์ออโต้เบาะเป็นเบาะหนังแบบนี้ที่สำคัญปูพรม สาม ดี ให้รอบคันแล้วนะฮะเป็นตัวพรมสามร้อยหกสิบองศาเลยนะปูปูได้รอบคันเลยเห็นไหมฮะ พับเบาะแบบนี้ได้ด้วยนะครับผมใครมองหาอยู่นะครับได้เป็นโทนสีดำภายในแบบนี้นะครับได้เป็นตัว E นะครับปี สองพันสิบแปด ปีใหม่ด้านหลังนะครับได้สเกิร์ตมาให้เป็นท่อหลอกสี่ท่อนะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ถึงสองจุดเลยนะฮะมาดูด้านบนอ่ามาดูฝาท้ายกันนะครับนี่ เห็นไหมครับกว้างๆนะฮะนี่มีถาดท้ายรองมาให้แล้วสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ปลายถึง แปดพัน เท่านั้นนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะแก้มข้างแนบชิดกับตัวรถโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถด้านหลังชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับมาดูภายในนิดนึง นะฮะดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ที่พักแขนไม่ช้ำ พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control มีมาให้แบบครบเลยนะฮะหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับผมแล้วก็เกียร์ เบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับออโต้เบรกโฮนะครับมองหาคันนี้นะฮะได้ push start ในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบแปด ถือว่าน่าใช้มากๆสนใจนะครับโทรที่เบอร์ด้านล่างนี้นะฮะยินดีให้บริการทุกท่านดูแลด้วยใจใส่ใจเหมือนคนในครอบครัวนะครับอีกหนึ่งโฉมที่อยากจะนำเสนอนะฮะคันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หนึ่งแสน เท่านั้นนะในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แพงกว่าคันนี้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทแต่คันนี้ได้ปี สิบแปด คันนี้ปี สิบหก นะครับสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณนะฮะ แปดพัน เหมือนกัน เจ็ดพัน ปลายถึง แปดพัน ได้เป็นสีเทาดำแต่ปีต่ำกว่านะคันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบหก นะครับตัวนี้น่าจะเป็นโฉม Minor Change นะฮะนี่สวยๆกระจังหน้าก็ค่อนข้างที่จะไปทางสวยนะครับมีซันรูฟให้นะฮะตัวนี้เป็นตัว อี แอล นะครับณตอนนั้นเป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะทะเบียน เจ็ดเจ็ดแปดหก สนใจคันนี้เข้ามาดูรถได้นะครับผมมาดูเหลี่ยมสันคมนะครับ ฝากระโปรงหน้าชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำนะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับผมรถออกแบบค่อนข้างที่จะสวยนะครับน่าใช้นะได้สีเทาดำจุดเชื่อมต่อนะครับแนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกแบบนี้โป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับล้อแม็ก two-tone ปัดเงาฮะร่องลึกเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ นี่ไหมด้านบนหลังคานะฮะจะมีในเรื่องของซันรูฟมาให้รวมถึงนะครับนี่ กันศาสตร์มีมาให้ทั้งสามคันแล้วนะครับมาดูภายในนะฮะค่อนข้างที่จะหรูหรานะฮะ พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control มีมาให้แบบครบเซตนะฮะแล้วก็ หน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้แอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้ด้านบนมีซันรูฟมาให้แบบนี้เลยนะครับสามารถเปิดได้นะครับเป็นเบาะหนังรอบคันมาให้นะฮะมาดูด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้ราคาดีนะ ราคาดีนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวผ่อนเพียง แปดพัน นะ เจ็ดพัน ปลายถึง แปดพัน นะฮะแล้วก็ได้เป็นตัว อี แอล ตัวท็อปด้วยนะครับสวยจริงๆนะฮะจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกแบบนี้นะครับแล้วก็เซนสเกิร์ตอ่าแล้วก็เซ็นเซอร์หลังมีมาให้ถึงสองจุดไฟทับทิมด้านล่างสองจุดนะฮะไฟท้าย Full แอล อี ดี นะครับ Full แอล อี ดี นะจะต่างจากตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เป็นมี แอล อี ดี มาให้นะฮะเป็น Light Guiding เลยนะครับแล้วก็ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะฮะสปอยเลอร์ครีบฉลาม shark fin มีมาครบนะฮะมาดูอ่าเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับมีกล้องถอยด้วยนะฮะ เปิดเข้ามานะฮะถาดท้ายคันนี้ก็มีให้เหมือนกันนะฮะแล้วก็มีกล้องบันทึกหลัง แบบนี้เดินสายไว้ให้แล้ว วิสัยทัศน์มองไปด้านหน้าค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนนะครับใครมองหาอยู่สามารถเข้ามาดูตัวรถที่เพชรยนต์ได้นะฮะเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับหรือเสรีไทยเจ็ดสิบก็สามารถเข้ามาได้นะครับติดกับแยกมินบุรีนะครับติดกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะฮะอยู่กรุงเทพเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดกับตัวรถแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่มีอ้าออกล้อแม็กฝั่งนี้นะฮะไม่มีในเรื่องของการปีนฟุตบาทมาแน่นอนนะฮะแล้วก็ คิ้วซุ้มล้อนะครับโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้นะฮะมองหาอยู่สามารถมาเป็นเจ้าข้าวเจ้าของได้นะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว อี แอล นะครับผมแล้วก็ที่พักแขนไม่มีช้ำนะครับพวงมาลัยสวยๆ นะฮะไม่มีในเรื่องของอ่าความช้ำรอยมือรอยอกำแรงอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ cruise control เห็นไหมมีมาครบเซตเลยนะครับเบาะไฟฟ้าด้านคนขับมีมาให้แบบนี้นะครับใครมองหาอยู่นะฮะติดต่อผมมาได้เลยผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะฮะนะคันนี้นะครับเป็นตัว HR-V หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลนะครับ ในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะฮะ ผ่อนเพียง เจ็ดพัน ปลายถึง แปดพัน สนใจทักหาผมได้เลยนะครับ สนใจทักหาผมได้ประมาณ เจ็ดพัน นิดๆนะฮะ คันนี้นะครับ ท็อปสุดเลย คันสุดท้ายแล้ว เป็นตัว อาร์ เอส นะครับ ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เลขไมล์แสนสามนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะฮะ คันนี้สวยจริง เป็นตัวปี สองพันสิบแปด นะครับ มาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆนะฮะ เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงนะฮะ ชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำที่สำคัญกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้สวยๆเลยนะไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้แล้วนะครับ รวมถึงรูรังผึ้งใหญ่ๆนะฮะ ทะเบียน สี่แปดห้าเจ็ด นะครับ รถสวยจริงนะฮะ จุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้นะฮะ เป็นตัว อาร์ เอส นะ นี่เห็นไหม ไม่มีอ้าออกนะครับ โป่งซุ้มล้อ คิ้วซุ้มล้อ เหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนเลย ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้มนะครับ ล้อแม็กนะฮะ ทูโทนปัดเงานะ ตัวร่องลึกเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ปัดด้วยหน้าเงามาแบบนี้เลย เป็นล้อแท้ล้อเดิมจากโรงงานนะครับผม แล้วก็ตัวบันไดข้างคันนี้มีมาให้แล้วนะฮะ นี่เห็นนี่ไหม นี่ครับ กันศาสตร์ก็มีมาให้ คันนี้มีซันรูฟให้เหมือนกันนะ มาดูภายในนิดนึงนะครับ ค่อนข้างสวยครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นตัว อาร์ เอส ต้องมีการตกแต่งที่ทรงสปอร์ตเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ Honda ที่เป็นสีแดง แล้วก็ตกแต่งคอนโซลกลางที่มีสีแดงแซมเข้ามานิดนึงนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control โลโก้ Honda สีแดงนะครับ push start นะฮะ หน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะฮะ แอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮคันนี้มาแบบเต็มระบบแล้วนะฮะ เบาะหนังเต่งๆตึงๆแบบนี้นะครับ ช่องแอร์ใหญ่ๆกว้างๆ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะฮะ นี่สามารถพับเบาะเก็บได้เหมือนกันนะครับ พับเบาะเก็บได้แบบนี้เลยนะครับ มีลำโพงให้ทางประตูมาแล้ว จุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดกับตัวรถ ไม่มีอ้าออกแบบนี้นะครับ คันนี้มีกล้องถอยมาให้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ติดเซ็นเซอร์นะสำหรับคันนี้นะครับ โลโก้ อาร์ เอส สีแดงมีมาให้นะฮะ เปิดดูด้านหลังนะครับ นี่มีถาดท้ายมาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยนะฮะนี่นะฮะใครมองหาอยู่นะครับ เป็นตัว อาร์ เอส ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง อ่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ครีบฉลาม shark fin สปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่สามมาแบบครบครันนะฮะ ไฟท้ายนะฮะ เป็น Full แอล อี ดี ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะครับผม แล้วก็ไฟทับทิมให้มา สอง จุดแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้นะฮะ แนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกมา อ่า ไม่มีอ้าออกเลยนะครับ แล้วก็คิ้วซุ้มล้อ โป่งซุ้มล้อ เหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจน ฝั่งนี้นะครับ ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้ม ล้อแม็กสวยๆแบบนี้นะครับ มัดรวมมาให้แล้วนะสำหรับ HR-V ใครมองหาจัดได้จัดนะครับ จัดได้จัดเลยนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction เห็นไหมฮะ ครบเซตเลยนะครับ Push Start นะฮะนี่นะครับผม Cruise Control นะฮะใครมองหาเนี่ยเห็นไหมด้านนี้เป็นเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วซันรูฟนะฮะสามารถใช้งานได้ปกติเลยครับ ก็คันนี้นะฮะเป็นตัว อี แอล นะครับ เป็นตัว อาร์ เอส ขออภัย ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะฮะผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น สนใจทักหาผมได้ ผมปานเพชรยนต์ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ก็ทั้งหมดนี้นะฮะ เป็นตัว Honda ซี อาร์ วี ที่ผมมัดรวมมาให้พี่แล้ว มีทั้งปี สิบแปด มีทั้งปี สิบหก ราคาเริ่มต้นที่ สี่แสน ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน สนใจคันไหนเลือกได้ ทักได้นะครับ สามารถ สอบถามมาได้ ผมจะแนะนำให้นะครับผม ดูแลด้วยใจใส่ใจเหมือนคนในครอบครัวนะครับผม สโลแกนคือแบบนี้นะฮะ ใครสนใจนะครับ ติดต่อผมมาได้เลย ผมปานเพชรยนต์นะ เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดมีคำพูดใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับแก้ไขกัน สามารถวิพากษ์คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับ แล้วก็จะได้ได้ดูก่อนใครเลยนะครับสำหรับรถเข้าใหม่แต่ละรุ่นเนาะนะครับ ใครสนใจติดต่อผมมาได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ